เรามาฝึกท่า HIIT กับ Six Pack กับแอดมินหญิงนะครับ ก็เราจะไม่มีฝึกทั้งหมด 4 ท่านะครับ ท่าละ 10 ครั้ง เราจะไม่มีการพักระหว่างท่านะครับ เราจะอัดให้ครบ 10 เราอัดท่าอื่นทันทีนะครับ ก็นี่คือนี่เซตที่ 2 นะครับ เซตแรกแอดมินเขาลงเพจเขาแล้วครับ ผมก็เอามาลงครับ ท่าแรกเราจะเปิดด้วยท่า side to side plank นะครับ หรือ side plank twist นะครับ เนี่ยฝึกตามได้เลยครับ สลับซ้ายขวานี่ครับ นับเป็น 1 นะครับ 20 ครั้งซ้ายขวาครับ เราก็จะฝึก 10 ครั้งนะครับ เราจะไม่มีพักนะครับ เราจะไปท่าที่ 2 ทันทีนะครับ ก็เริ่มล้านะ กรดแลคติกมันก็เข้ามาอยู่ข้างในครับ Plank in and out บวก close and open ครับ in and out เข้าออกเปิดปิดนะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดก็ 10 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมเป็นคนที่ชอบดีไซน์โปรแกรมให้ตัวเอง แล้วใช้ร่างกายตัวเองทดสอบ ก็ผมโพสต์ไปหลายคลิปแล้วนะ คลิปผมอะ คลิปเนี่ยครับ ท่านี้ก็มีแอดมินเสือก็เคยโพสต์แล้วครับ แล้วก็มีก็แอดมินหนุ่มเหนือครับ ที่เคยโพสต์ท่านี้ครับ ใครที่ไขมันตันๆครับ ผมบอกเลยคุณลองฝึกตามในคลิปแอดมินหญิงได้เลยครับ ท่าที่ 3 ครับ เราก็มาฝึกท่าก็คือ plank Spider-Man นะครับ สังเกตไหมว่าขามันจะล้าแล้วครับ ก็คือขามันจะไม่ถึงข้อศอกแล้วครับ เพราะว่ากรดแลคติกครับ มันก็มาคั่งอยู่ข้างในแล้วครับ มันทำให้ล้าเป็นเรื่องปกติครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เอาเท่าที่ไหวนะครับ 10 ครั้งนะครับ ซ้ายขวานับเป็น 1 นะครับ ส่วนท่าสุดท้ายก็เราจะไม่พักนะครับ อาจจะแบบยืดนิดๆหน่อยๆ 5 วิ ก็ Mountain Climber นะครับ ก็ 10 ครั้งนะครับ ซ้ายขวานับเป็น 1 นะครับ ก็ใครไม่เคยลอง ผมบอกเลยนะ ชีวิตนี้คุณลองฝึกตามเลยนะครับ ผมให้ฝึกตามนะครับ ไขมันตันนะครับ ลองดูครับ เราจะพักก็ประมาณ 1-2 นาทีก็เริ่มใหม่ครับ เซตต่อไปครับ